สวัสดีครับผมโค้ชกันนะครับจากกลุ่มเทรดกันนะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าเราจะเทรดยังไงนะครับไม่ให้โดนตลาดหลอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้เราดูกันนะครับ เรามาดูที่ชุดนี้ครับผมกราฟเนี่ยแม่งวิ่งเป็นเทรนค่อนข้างที่จะแรงมากเลยเนี่ยชุดเนี้ยโอ้โหวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างที่จะแรงเลย กินคน sell ใคร sell นี้ตายตายเรียบเลยตายแน่นอนเลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยครับผม กราฟมีการย่อตัวจากจุดนี้เนี่ยลงมาที่จะค่อนข้างที่จะแรงมาก และมีการดีดกลับขึ้นไปโซนข้างล่างตรงนี้เนี่ยจึงพิจารณาได้ว่ามันคือแนวรับอ่ะทีนี้เนี่ยพอกราฟมันมีการดีดกลับขึ้นไปถามว่ามันวิ่งเป็นเทรนแรงๆอย่างเงี้ยมีคนกล้า sell ปะ ผมว่าไม่นะหรืออาจจะใช่ก็ได้ถ้ามีคนกล้า sell ก็ดีใจด้วยแต่ว่าผมไม่อะเพราะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างจะแรงไง พอทีนี้เนี่ยพอตลาดรู้อะครับผมว่าคนส่วนมากไม่กล้า sell กันอะตลาดแม่งก็เลยเอาลงไง พอตลาดเอาลงเสร็จปุ๊บอะครับผม อ่ะพอตลาดเอาลงเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคนต้องรอ buy กันเพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นแต่ถามว่า รอ buy ได้หรือยังมันยังไม่ได้ครบเงื่อนไขขนาดนั้นเพราะอะไรครับเพราะการที่ว่ากราฟมันดีดกลับขึ้นไปอะครับการที่เราจะ buy มอง buy ต่อได้เนี่ยมันจะต้องมีการ break high นี้กันเกิดขึ้น แต่มันไม่ได้มีการ break high เกิดขึ้นไงมันก็เลยมองว่าการที่มันลงมาเนี่ยมันไปรับแรงจากแนวต้านมาแล้วเพื่อที่จะลงมาเคลียร์คน buy อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยใครที่ buy ตรงแนวรับตรงนี้เนี่ยก็โดนกินไปที่เรียบร้อยเพราะโดนตลาดหลอก แต่ทีนี้มามองกลับกัน เส้นสีฟ้าผมเนี่ยเป็นเส้นที่กราฟเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างราคาหรือว่าเขาเรียกว่า CHoCH ใช่ไหมเพื่อที่จะไปต่อถูกปะ เอ้ยไม่ใช่ CHoCH เป็นการBOS เพื่อที่จะขึ้นไปเป็นเทรนต่อ แต่ทีนี้เนี่ย พอกราฟเนี่ยครับมีการเกือบใกล้จะมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับกราฟมีการดึงกลับก่อน พอกราฟมีการดึงกลับเสร็จปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเราพิจารณาได้เลยว่าโอเคถ้ามันลงมาอีกทีในบริเวณราคาใกล้เคียงกันเนี่ยแม่งไม่น่าเข้าแล้วเพราะว่าอะไรการที่มันขึ้นไปมันอาจจะไปรับแรงมาเพื่อลงมาทะลุโซนนี้ไงจริงๆถ้ามันจะ buy ได้จริงๆถ้าจุดนี้ควรจะ buy ได้ใช่ไหมมันควรที่จะเทยาวลงมาเลยแล้วเราค่อย buy แต่มีการดีดกลับขึ้นไปก่อนจึงทำให้จุดนี้ไม่เข้าเงื่อนไขว่าเราควรที่จะ buy อ่ะทีนี้เนี่ยพอเกิดอะไรขึ้นครับกราฟก็ฟอร์มตัวพอมีการรูดกลับไปฟอร์มตัวนิดนึงแล้วก็มีการทุบลงมา อ่ะทีนี้เนี่ย พอเรามาดูอะครับผมว่า พอมีการฟอร์มตัวแล้วมีการดึงกลับขึ้นไปกราฟมีการ sideway เกิดขึ้น แต่จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ว่าจะบอกคุณได้นะครับว่ามันจะเลิก sideway ตอนไหนมาดูกันครับ เห็นชุดนี้ไหมครับ กราฟมีการวิ่งขึ้นอย่างนี้ถูกไหม อ่ะถูกปะ อ่ะถูกไหมอ่ะ การที่มันวิ่งขึ้นอ่ะครับผมสวิงนี้เนี่ยคือเป็นสวิงที่มีการส่งราคาให้กราฟเนี่ยขึ้นไป test ที่แนวต้านได้ พอมีการ test ปุ๊บและไม่มีการผ่านเกิดขึ้นเนี่ยกราฟมีการทุบตัวลงมาครับผมและมีการหลุดสวิงนี้ พอมีการหลุดสวิงนี้เสร็จปุ๊บเข้าเงื่อนไขไหมครับว่าเด้งขึ้นไปเราควร sell อ่ะพอทีนี้เข้าเงื่อนไขมีการเด้งกลับขึ้นไปปุ๊บอ้าวเราควร sell พอ sell ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับมีการดีดกลับลงมา แต่คนหารู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรอ buy ตรงนี้กันเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นแนวรับถูกไหมแต่คนก็จะไม่รู้อีกครับว่าแนวรับนี้เนี่ยมันไม่น่าเข้าเพราะอะไรเพราะว่าอย่างแรกคือ มันมีการดีดกลับขึ้นไปหนึ่งรอบใช่ไหมตรงนี้มีการรูดกลับขึ้นไปตรงนี้แหละเราก็จะมองว่ามันเป็นแนวรับ มีการลงมาทดสอบใช้ไปแล้วหนึ่งรอบ ขึ้นไปอีก พอขึ้นไปอีกเสร็จปุ๊บเนี่ยเกิดมีการเบรกโครงสร้างในราคา time frame เล็กเกิดขึ้น มีการเด้งขึ้นมา แล้วไม่มีการไปถึงแนวต้านและมีการลงมาแบบนี้ ถามว่ามันน่า buy ไหมครับ มันน่า buy ไหมน่า buy ลองนึกภาพนะ แนวรับใช้ไปแล้วรอบหนึ่งลงมาอีกทีมันควรใช้ซ้ำไหมมันแข็งแรงหรือเปล่าอ่ะและใน time frame เล็กมีการ CHoCH กันเกิดขึ้น เพื่อที่จะบอกว่าโอเคมันเปลี่ยนโครงสร้างราคาที่จะลงต่อแล้วนะอ่ะมันควรน่าเข้าไหมอ่ะใครเข้าก็เรียบร้อยครับเกมอีกรอบเดินอีกรอบอ่ะน็อกอีกรอบอ่ะทีนี้มาดูต่อครับ พอมีกราฟมีการเทลงมา ตรงนี้คืออะไรครับ demand ไหมตรงนี้ก็คือไม่ใช่ ตรงนี้คือแนวรับอีกจุดหนึ่งไหมแล้วแนวรับจุดนี้เนี่ยใช้ไปแล้วยัง ใช้ไปแล้วยัง อ่ะใช้ไปแล้วยังปึ๊บอ่ะใช้ไปแล้วหรือยังอ้าวใช้ไปแล้วอีกแล้ว มันถูกใช้ไปแล้วอีกแล้ว คนรอ buy ไหมรอ เพราะว่าอะไรเป็นจุดที่แม่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงถูกไหมเพราะว่ามีการที่จะมารับแนวรับปุ๊บแล้วมีการพุ่งขึ้นไปเลยอ่ะแสดงว่าตรงนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงแต่ถามว่าน่าเข้าไหมเพราะว่าอะไรมันใช้ไปแล้ว ใครเข้าโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วทะลุมาอีกแล้วปุ๊บอ่ะพอมีการทะลุลงมาเสร็จปุ๊บมาดูกันครับ จุดนี้ทำไมถึงจุดเป็นจุดที่น่าเข้า buy ดูมาดู จุดนี้ครับเป็นจุดที่มีการเบรกโครงสร้างราคาถูกไหมอ่ะมีการเบรกโครงสร้างราคาเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างราคาปุ๊บและกราฟมีการเด้งกลับขึ้นไปก่อนที่จะถึงจุดเราไหมไม่มีพอไม่มีปุ๊บกราฟมีการมาแตะเส้นครับ และมีการลูดกลับขึ้นไปเลย แต่ถ้าคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นอีก คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่า พอกราฟมีการทะลุแนวรับเกิดขึ้น มันจะกลายเป็นแนวต้าน คนส่วนใหญ่อาจจะมองเป็นภาพนี้ก็คือว่าขึ้นไป retest ปุ๊บและมีการลงต่ออย่างนี้ แต่ไม่ครับผมดูให้ละเอียดนิดนึงนะดูให้ละเอียดนิดนึงอ่ะก็ประมาณนี้เราลองไปพิจารณากับเทคนิคของตัวเองดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมบอกสิ่งที่ผมสอนวันนี้เนี่ยมันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ขอบคุณมากครับ